สวัสดีเช้านี้ เพื่อนๆทุกทุกท่าน อยู่หลังตลาดรังสิต มีคลอง มีคลองรังสิต ตรงนี้ จะมีคนมาตกปลาอยู่บ่อยๆนะครับ ปลาเยอะด้วยปลาตัวสีขาวๆตัวใหญ่ เอาไปแบบ ต้ม แกง ทอด กำลังพอดีเลย เดี๋ยวจะไปกินข้าวนะครับข้าวอ่า <coughs> หลังตลาดรังสิต มีคน กินบ่อยมากกินเยอะมาก ข้าวสองอย่างสามสิบบาทสามอย่างสามสิบห้าบาท อร่อยนะไปกินกันไหม ไปไปกินข้าวกันดีกว่า นะครับ ไปแล้วนะ